เฮ้ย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 คืออะไรวะ
ว่า เกม
เฮ้ยแขนกูเป็นลูฟี่เหรอวะ เฮ้ยแขนกูเป็นลูฟี่เหรอเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไปไหนไอเด็กเอี้ยไอเด็กเอี้ยอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะมาให้พ่อตีซะดีๆวันนี้เป็นทำอะไรมา มาทำความสะอาดบ้านดีกว่ารกๆไงไม่รู้ ไปอ๋อ แหม อยู่ดีๆก็เป็นคนขยันขึ้นมาทันทีอ๋อ อ๋อ โอ้ขยันเฉยเลยกู อยู่ไหนวะเนี่ยไอเด็กเวรเอ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเจอของเล่นแล้วอะไรวะเนี่ย ไม่สนใจเด็กแล้วกูเด็กแว้นแล้ว โอ้โห เฮ้ยไต่กำแพงได้ด้วยเว้ย อ้าวจะยิบซะหน่อย ไปไหนลูกลูกอยู่ไหนลูกพ่อมาหาแล้วลูกเฮ้ยเหลือแค่1 นาทีแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ยลูกกูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่ไหนวะไอเด็กเวรนี่อยู่ไหนวะ เออ พังหมดแล้วบ้านกู กูไม่ไหวแล้วนะ อ้าว อะไรวะเนี่ยเล่นยังงง <laughs> อะไรวะ